เอาละจากคลิปก่อนเนาะคลิปก่อนแล้วก็ ไปถึงข้อเจ็ดแล้วโอเคเนาะซีรีส์คณิตพิชิตนายสิบตำรวจก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากเพราะว่าสมาธิคนมันก็ไม่ไม่ได้จดจ่อขนาดนั้นเนี่ยคลิปมึงประมาณยี่สิบนาทีก็ เห็นว่าใช้ได้ใช้ได้เนาะพี่เบิร์ดก็จะแบ่งออกเป็นคลิปย่อยๆย่อยๆย่อยๆเพื่อย่อยให้น้องเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดนั่นเองโอเคครับมาลุยข้อแปด ในการคิดเทียบเปอร์เซ็นต์บอกแล้วว่าทำให้ดูทั้งสองแบบวิธีลัดแล้วก็วิธีจริงทำวิธีจริงก่อน คราวที่แล้วบอกวิธีลัดไปแล้วเนาะแต่ว่ามาคิดแบบนี้อีกรอบหนึ่งอีกข้อหนึ่งสินค้าชนิดหนึ่งติดป้ายลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีจริง โอเคไหม ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าติดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยลบไปยี่สิบก็คือติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะตรงข้ามกับคลิปก่อนเนาะคลิปก่อนคืออ่าอยากได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกเพิ่มเข้าไปอันนี้ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลบออกมาโอเค ถ้าซื้อด้วยเงินสดลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นอะไรครับ จากเดิมเนี่ยมันเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สิบส่วนร้อยของคือคูณครับแปดสิบก็คือ แปดสิบ โอเคศูนย์ไปตัดสองตัว เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคป่ะอ่านโจทย์ต่อเขาถามว่าอะไรเนี่ย ถ้าลูกค้าซื้อด้วยเงินสดจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงว่ามันลดทั้งหมดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ถูกป่ะเพราะฉะนั้น จากเดิมนั้นคือหนึ่งร้อย มันลดมาแล้วมันเหลือเจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นก็ลบกันครับมันก็จะลดทั้งหมด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จบตอบ โอเค จำได้ไหมพี่เบิร์ดให้ trick หรือวิธีลัดไปแล้ว จำสูตรได้บอกเลย <laughs> อะไรสามมิติสามมิติ A เท่ากับ B คูณด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไง A คือราคาขาย หรือเปอร์เซ็นต์ที่ขายถูกป่ะ B คือทุน ถูกไหม C ก็คือไอ้พวกเปอร์เซ็นต์พวกนี้นั่นแหละอ่ะมาคิดกัน ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหลาย B ให้เป็นหนึ่งไปมันก็คืออารมณ์เหมือนทุนคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งนั่นแหละ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากร้อยเป็นแปดสิบส่วนร้อย ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไม่เหมือนวิธีจริงวิธีจริงไม่ต้องดูเลยก็ได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากหนึ่งร้อยคือเก้าสิบ ต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์คูณร้อยเข้าไปเห็นไหมต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์คูณร้อยเข้าไปร้อยตัดร้อยเจ้ากันไปศูนย์ สองตัวตัดศูนย์ สองตัวเพราะฉะนั้นเก้าคูณแปดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมพี่เบิร์ดบอกว่าตรงนี้คือราคาขายหรือเปอร์เซ็นต์ที่ขายก็จบครับเพราะฉะนั้นลด หนึ่งร้อยลบเจ็ดสิบสองก็คือลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เท่ากัน ก็เลือกเอาว่าจะทำวิธีจริงหรือว่าวิธีลัดขั้นเทพเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาโอเคป่ะโอเคป่ะ อ่าเรียบร้อยครับจริงๆตรงนี้ก็ เก็บไว้สอนในคอร์สให้กับน้องๆทุกคนแหละแต่ว่าซีรีส์นี้พี่เบิร์ดบอกแล้วว่าเป็นซีรีส์ที่ตั้งใจให้กับทำให้กับน้องๆทั่วประเทศเนาะเพราะฉะนั้นน้องๆก็เอาไปฝึกฝนแล้วก็ทำให้ดีทำให้เร็วทำให้ไวเพื่อที่จะได้สอบติดสมความตั้งใจ โอเคครับมาดูข้อเก้าต่อ อ่ะอ่านโจทย์ อย่าไปอ่านทีเดียวแล้วทำทีเดียวนะ ทำไม่ได้จริง อ่านแล้วค่อยๆแบ่งค่อยๆดูว่าโจทย์มันต้องการอะไร ขายโทรทัศน์เครื่องหนึ่งได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเห็นปะ โอเคปะ อ่า กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าขาย ก็คือขายหนึ่งร้อยยี่สิบไง โอเค แล้วค่อยๆหาครับค่อยๆหาก็เป็นไรครับ ไอ้ตรงนี้คือขายเหมือนกัน อ้าวขายก็ขายก็เจอกันสิ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนร้อยไง ทุนไม่รู้ เจ็ดพันห้า นี่ขาย นี่ขาย โอเค เพราะฉะนั้นอะไรย้ายข้างทีครับพี่น้อง เนี่ยอันนี้ย้ายให้ดูก็ได้บางคนบอกเลขเยอะเดี๋ยวดูยาก อืม ศูนย์ก็ตัดกันไปตัวหนึ่งก่อน ตัวไหนก็ได้นะอืม เอาอะไรตัดดี ถ้าน้องดูไม่ออกก็เอา เอาอะไรตัดเอาสามตัดก่อนก็ได้เอาสามไปตัดตัวนี้ได้สี่ สามไปตัดตัวนี้มันจะได้ยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบห้าคูณสามมันคือเจ็ดสิบห้าตัวนี้คือศูนย์ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาสี่ไปตัดได้เลยถูกป่ะ ลงไหม ถ้ากลัวงงเอาสองตัดก่อนก็ได้นะ สอง สอง สี่ตัวนี้จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค เอาสองไปตัดอีกตัวนี้ได้หนึ่งตัวนี้ได้ห้าสิบ เพราะฉะนั้น A เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์ตัวหนึ่ง ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้าคูณสองเป็นสิบทดสองก็คือสิบสอง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าทดอีกหนึ่งคือหกก็จะได้หกสองห้าศูนย์ ตัวนี้คือทุน มองเห็นบ่ อ่าดูต่อครับ ถ้าขาย เจ็ดพันห้าร้อย อ้าวขาย เจ็ดพันห้าร้อย อุ้ยโทษทีขาย เจ็ดพัน แหมพี่เบิร์ดพูดผิดครับขาย เจ็ดพัน บาททุนคือ หกสองห้าศูนย์เพราะฉะนั้นเป็นไงกำไรหรือกำไร กำไรถูกไหม ถ้าใครกลัวตาลายก็ตัดขาดทุนทิ้งไปก่อนไม่เอา เห็นปะเพราะฉะนั้นครับกำไร กำไรมันก็คือขายลบทุนอะจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้เซนส์เราก็รู้ถูกปะขายมากกว่าที่ซื้อมา ก็จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพัน ลบ หกสองห้าศูนย์ก็ตรงนี้ก็เหลือเจ็ดห้าศูนย์นั่นเอง อืม เออแต่โจทย์ไม่ได้ถามว่ากำไรกี่บาทถูกปะโจทย์ถามว่ากำไรกี่เปอร์เซ็นต์อ้าวก็ตั้งครับเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยเหมือนเดิม อืมไม่งงเนาะตัวนี้คือกำไรตัวนี้ก็คือกำไร อ่ะเพราะงั้นมาตัดกันตัดเลขกัน ศูนย์ตัดไปก่อนตัวหนึ่งตัดไปก่อนตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น A ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดห้าศูนย์คูณสิบหารด้วยหกสองห้าแบบนี้ เอายี่สิบห้าตัดได้เลย ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า หกสองห้า ยี่สิบห้าคูณสาม เจ็ดสิบห้าตรงนี้ โอเคป่ะ เอาห้าตัดครับห้า ห้า ยี่สิบห้า หก ห้า สามสิบเอาห้าตัดห้า สอง สิบเพราะฉะนั้นหกคูณสองคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค เพราะฉะนั้นครับกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองตอบข้อหนึ่ง ยากไหม ไม่ยากฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆเดี๋ยวทำได้เองโอเคปะอ่ะสบายสบายข้อสิบต่อ ต่อไปข้อสิบครับบอกว่าพื้นที่วงกลมเพิ่มขึ้นสี่เท่าของพื้นที่เดิมอ่ะ เราก็ดูกันครับพื้นที่วงกลมสูตรว่าอะไร พื้นที่วงกลม มันก็คือ พาย r กำลังสองถูกปะอันนี้คือเดิมเนาะเดิม โอเค พื้นที่ใหม่เพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่าอ่าพื้นที่ใหม่เพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่า เพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่าก็เหมือนเอาสี่เข้าไปคูณถูกป่ะมันก็จะกลายเป็นอะไรครับสี่คูณ พาย r กำลังสองถูกป่ะเอาสี่เข้าไปคูณสี่เท่า โอเค ได้เนาะแต่ว่าสูตรมันคือ พายคูณด้วย r กำลังสองเรามองแบบนี้ออกไหม เรามองออกปะ สองกำลังสองคือสี่ r กำลังสองคือตรงนี้ได้รูปนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่ใหม่ครับ ตัวนี้มันก็คือ พาย r กำลังสองนั่นแหละ r จากเดิมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพราะฉะนั้น r จากเดิม เดิมเนี่ยคือ r พื้นที่ใหม่ กลายเป็นพื้นที่ สอง อาร์ แสดงว่า r เพิ่มขึ้นคือหนึ่งเท่าตัว ถูกป่ะหนึ่งเท่าก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว โอเค เหมือนมีเงินจากร้อยเพิ่มเป็นสองร้อยเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคหนึ่งเท่าตัว ตอบง่ายไหม ง่ายถูกไหมแต่ว่าต้องต้องแปลงตรงนี้ให้เป็นเนาะต้องดูยังไงพื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสองถูกปะแต่ตรงนี้มันบอกว่าพื้นที่เป็นสี่เท่าก็คือได้ตรงนี้แล้วต้องจัดให้เป็นรูป พาย r กำลังสองแบบนี้ให้ได้ โอเค นี่ ต่อไปข้อสิบหนึ่งครับ ติดราคาสินค้าไว้สูงกว่าทุนหนึ่งเท่าตัวแต่ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอีกแล้วแบบนี้ อย่าคิดให้ดูทั้งสองแบบเลยแล้วกันวิธีจริงก่อน ตอนแรกเนี่ยให้ทุนคือหนึ่งร้อยแล้วกัน ติดไว้สูงกว่าทุนหนึ่งเท่าตัวแสดงว่าหนึ่งเท่าก็คือติดสองร้อยบาทเท่าตัวหนึ่งก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ โอเคป่ะ ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเป็นไงครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเท่าไหร่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ โอเคตัดเลย เพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อ่ะโจทย์อยากได้อะไร โจทย์ก็บอกว่าจะได้กำไรเท่าไหร่จากเดิมคือหนึ่งร้อยตัวนี้คือราคาที่เขาซื้อได้ก็คือเขาอ่าเจ้าของร้านก็คือขายหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นก็คือกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบ แต่ว่าเดิมมันคือหนึ่งร้อยไงก็ตอบข้อสอง โอเค แต่ทีนี้ถ้าเป็นวิธีลัดอ่ะเออเราเรียนแล้วอ่ะเรียนแล้วก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ A เท่ากับ B คูณด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เป็นเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบเนี่ยใช้ได้หมดแหละ A คือขายถูกป่ะ B คือหนึ่ง หนึ่งเท่าตัวคือสองร้อย ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจ็ดสิบ อยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์คูณร้อยเข้าไป ตัดตัดศูนย์ สองตัวตัดเจ็ด สอง สิบสี่ เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือราคาขาย เพราะฉะนั้นก็กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ทำเร็วมันจะเร็วมากเลย ต่อข้อสองครับ ต่อไปก็สิบสองง่ายๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันห้าร้อย ค่อยๆทำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบส่วนร้อย ของคือคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบส่วนร้อย ของคือคูณ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะคิดยังไงก่อนก็ได้แล้วแต่ ร้อยไปตัด แบบนี้ ร้อยไปตัดแบบนี้ศูนย์สองตัวโอเคปะ เออแล้วเราอาจจะคิดสิบห้าคูณสี่เรารู้ว่ามันคือหกสิบ หกสิบแล้วก็คูณแปด แปด หก สี่สิบแปดก็คือสี่ร้อยแปดสิบ ถ้าใครเอาแปดไปคูณสี่เป็นสามสิบสองแล้วก็คูณสิบห้าก็ได้นะแล้วแต่ไม่ผิดไม่ผิดยังไงก็ได้หรือสิบห้าคูณแปดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่ก็คือสี่ร้อยแปดสิบเหมือนกันยังไงก็ได้ ตอบข้อสองนั่นเอง โอเค ยากไหมยากไหมไม่ยากเลยปะอ่ะร้อยละเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนประมาณนี้ต่อไป ต่อไปข้อสิบสามครับถ้าเป็น อ่าเจอข้อสอบในลักษณะนี้นะพวกสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ด้านหนึ่งเพิ่มขึ้นด้านหนึ่งลดลงอะไรพวกเนี้ยจะใช้วิธีลัดนี้ได้เลย ให้น้องจำวิธีลัดของพี่ไปได้เลยนะได้เลยนะตัวนี้สมมุติว่าให้จากเดิมเนี่ยมันคือด้านละร้อย ตัวนี้คือเดิม ร้อยคูณร้อยก็ร้อยคูณร้อยใส่ศูนย์ไปสองตัว โอเคป่ะ ต่อมาเขาบอกว่าด้านยาวเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า จากเดิมคือหนึ่งร้อยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบ จับคูณกันครับก็จะเป็นสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ศูนย์ สองตัวแบบนี้ อันนี้พื้นที่ใหม่ โอเคป่ะ เออแล้วเราจะทำยังไง เราก็บอกว่าเฮ้ยศูนย์มันเกินมาสองตัวแอบตัดฝึบแอบตัดฝึบ มองออกไหม จากเดิมคือหนึ่งร้อย เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแสดงว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจบปะง่ายไหม ตอบข้อสอง โอ้ขั้นเทพโหง่ายมากถูกปะได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านหนึ่งเพิ่มด้านหนึ่งลดให้ทำแบบนี้ทั้งหมดจะง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น ต่อไปสิบสี่ครับ สิบสี่บอกว่าเลขสองจำนวนรวมกันได้ยี่สิบห้าอ่ะพี่เบิร์ดก็กำหนดเลย a บวก b เท่ากับยี่สิบห้า โอเค ได้เนาะได้เนาะ ถ้าจำนวนน้อยเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลรวมทั้งสองจำนวนอ่ะทีนี้เรามากำหนดกันก่อนว่าอันไหนน้อยอันไหนมาก ถ้าพี่เบิร์ดบอกว่าให้ A น้อยก็ได้ B มาก แล้วแต่เรากำหนดนะได้หมด จำนวนน้อยก็คือ A เป็นก็คือเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบส่วนร้อย โอเคของก็คือคูณ ผลรวมทั้งสองจำนวนก็คือ A บวก B เห็นปะค่อยๆแปลงมาจำนวนน้อยเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลรวมของสองจำนวน โอเคปะ A บวก B คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามาใส่เห็นปะ ตัวนี้ตัดก่อนก็จะได้ สี่ส่วนสิบ A บวก B คือ ยี่สิบห้า เห็นปะค่อยๆตัด ห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ห้าคูณสองเป็นสิบ โอเคโจทย์ถามอะไร จำนวนมากมีค่าเท่าไหร่อ่ะจำนวนมากคือ b ตัวนี้คือ a เพราะฉะนั้น b ก็จะได้เป็นยี่สิบห้าครับย้ายสิบมาลบ สิบห้า หมูไหมหมูป่ะ ตอบข้อสอง ไม่ยากถูกป่ะ ต่อไปข้อสิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ชายเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้หญิงงงไหมงง ต้องกำหนดต้องกำหนด A เป็นชาย B เป็นหญิง น้องบอกว่า x x เป็นชาย y เป็นหญิงได้ไหมได้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยเอายังไงก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบส่วนร้อย ของคือคูณจำนวนผู้ชายคือ A เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบห้าส่วนร้อย ของคือคูณ จำนวนผู้หญิงคือ B ได้แบบนี้อันแรกได้แบบนี้ออกมา โอเคป่ะ ทำไงได้เอาร้อยเจ้ากับร้อยไปสิ ถูกป่ะเพราะคูณควายร้อยกับร้อยมันก็ก็ตัดกัน ถูกไหม ย้ายมาให้มันอยู่ที่เดียวกันให้มันเรียบร้อย A อ่ายี่สิบคูณกับ A อยู่ย้ายมาหาร ได้แบบนี้เอาห้าตัดอีกทีหนึ่ง ก็เป็นห้าส่วน สี่ บี แบบนี้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน เก็บไว้ก่อน อ่านต่อ โจทย์บอกว่าอะไร ถ้ามีคนทั้งหมดเก้าสิบคนอ้าวแสดงว่ามันก็ต้องเป็นชายบวกหญิงป่ะ นี่ไง A บวก B เท่ากับเก้าสิบคน โอเค ทำไงต่อเออ โจทย์ถามว่าชาย มากกว่าหญิงกี่คน ก็คือ A ลบ B เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ก็นี่ไง A คือห้าส่วน สี่ B ถูกไหม พี่ก็เอาห้าส่วน สี่ B เนี่ยไปแทนมันจะได้เหลือตัวแปรเดียว มีส่วนอยู่ทำยังไงดีพี่ก็เอาสี่คูณตลอด คูณสี่ตลอด สี่ก็เจ้ากันไปเหลือ ห้า บี บวกสี่คูณ b ก็คือ สี่ บี สี่คูณเก้าสิบก็คือเก้า สี่ สามสิบหกแบบนี้ ห้า บี บวก สี่ บี ก็คือ เก้า บี เก้าคูณอยู่ย้ายมาหาร ก็เป็นสี่สิบ โอเคเก้า สี่ สามสิบหกนั่นแหละโอเคไหมเพราะฉะนั้นเอาเข้าไปแทนครับเราก็จะได้ A ออกมาคือ B คือสี่สิบ ตรงนี้ตัดปุ๊บเป็นสิบ ก็จะเป็นห้าสิบ อ่าเพราะฉะนั้นครับ มากกว่ากันเท่าไหร่ก็คือห้าสิบลบ สี่สิบก็จะได้เท่ากับสิบนั่นเอง โอเคป่ะตอบข้อสอง คือไม่ว่าโจทย์จะซับซ้อนยังไงเนี่ยนะขอให้น้องมีหลักการในการคิดมันจะแก้ออกไปทีละเปาะทีละเปาะทีละ step ทีละ step แล้วก็แก้โจทย์ได้ทั้งหมดนั่นเองโอเคลุยต่อ ต่อไปข้อสิบหกครับคนสิบห้าคนทำงานเสร็จยี่สิบวันคนงานเวลาป่ะ ถ้าคนสิบคนจะทำงานให้เสร็จต้องเพิ่มเวลาอีกกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเอาเรื่องคนงานเวลามาประยุกต์กับเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาครับเราใช้สูตรลัดเรื่องคนงานเวลาก่อน คนหนึ่งวันหนึ่งงานหนึ่ง เท่ากับคนสองวันสองงานสองโอเคไหม ทำงานชิ้นเดียวกันปะ ชิ้นเดียวกันถูกปะ งานเท่ากันตัดทิ้งไป สิบห้าคน ยี่สิบวัน สิบคนกี่วัน เอาสิบไปตัดครับตรงนี้ได้สอง เพราะฉะนั้นวันสองเนี่ยเท่ากับสิบห้าคูณสองคือสามสิบวัน แต่ว่าไม่ตอบสามสิบวันนะ เขาถามว่าเพิ่มเวลาอีกเท่าไหร่จากเดิมเนี่ยมันคืออ่ะเดิม เดิมคือยี่สิบ เพิ่มเวลาก็คือสามสิบลบยี่สิบแสดงว่าเพิ่มสิบวัน โอเคป่ะ ถ้าเดิมคือหนึ่งร้อยอ่ะ จริงๆดูดูออกแล้วเนาะ เพิ่มครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบข้อสาม ถ้าไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อทำไงพิสูจน์ครับเดิมคือหนึ่งร้อยล่ะ เพิ่มเท่าไหร่ บัญญัติยางครับบัญญัติยางคืออะไรถ้าคำตอบอยู่ขวาล่างใครไม่ได้ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งก็ได้นะ ขวาหารซ้ายคูณล่าง ขวาหารซ้ายแล้วก็คูณล่าง ตัวนี้ตัดครับตัวนี้ได้หนึ่งตัวนี้ได้สองเอาไปหารก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคหรือถ้าบางคนบอกว่าเอาพี่ยี่สิบคูณห้าเป็นหนึ่งร้อย สิบคูณห้าเป็นห้าสิบได้ไหมได้ยังไงก็ได้ครับขอให้ทำให้ได้เหอะขอให้ทำให้ถูกเหอะไม่มีปัญหาวิธีไหนก็ได้ตอบข้ออ่าข้อเรียบร้อยแล้วนะตอบข้อสาม สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด ติดป้ายราคาสินค้าให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอีกแล้วลัดเลยแล้วกัน ไอเปอร์เซ็นต์เทียบเทียบกันเนี่ย A เท่ากับ B คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค B คือทุนคือหนึ่งไป สี่เปอร์เซ็นต์ คือตัวนี้คือกำไรยี่สิบห้าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนร้อย ลดให้ก็คือเหลือแปดสิบ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คูณร้อย ตัด นี่ศูนย์สองตัวตัดได้แค่ตัวเดียว แปดคูณห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ สิบสองคูณแปดเป็นเก้าสิบหกทดที่สี่คือหนึ่งร้อย ตัวนี้คือ เดี๋ยวนะเก้าสิบหกคือหนึ่งร้อยก็ต้องมีศูนย์อีกตัวหนึ่งขออภัยครับตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยตัวนี้มีศูนย์ตัวหนึ่งอยู่แล้วตัวนี้หารสิบ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อย A คือขาย ขายทุนคือหนึ่งร้อยขายหนึ่งร้อยเป็นไงครับเพราะฉะนั้น เท่าทุน ก็ตอบข้อสามนั่นเองเป็นไงมันเป็นมันลดเยอะไป ลดเยอะไปก็เลยเท่าทุนถ้าอยากได้กำไรก็ต้องลดให้น้อยหน่อยนั่นเองโอเคครับไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นจำสูตรนี้ไปใช้ A เท่ากับ B คูณด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง รัดมากต่อไปสิบแปด อ่ะคลิปนี้ยาวหน่อยนะสักนั่นน่ะน่าจะสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร เหล้าหนึ่งขวดแอลกอฮอล์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าแสดงว่าอ่าอ่าพี่เบิร์ดเขียนสรุปให้ละกันเหล้าหนึ่งขวด มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ มันก็จะต้องมีแอลกอฮอล์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน้ำก็ต้องมาผสมกับน้ำอยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ผสมน้ำเข้าไปอีกหนึ่งส่วนห้าของขวดอ่ะผสมน้ำ หนึ่งส่วนห้าขวดเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยถูกป่ะ แสดงว่าผสมน้ำเข้าไปอีกยี่สิบ โอเค ทำให้ทำให้เหล้าเนี่ยมีขวดเท่าเหล้า ในขวด จากเดิมมีหนึ่งร้อยเพิ่มยี่สิบแสดงว่ามันก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม โอเค แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยแอลกอฮอล์ก็เหมือนเดิมอ่ะ มันคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำสี่สิบบวกอีกยี่สิบก็จะเป็นน้ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม อ่านั่นเอง เพราะฉะนั้นครับเอ้ยแล้วเราคิดเป็นอัตราส่วนยังไงอ่ะหกสิบกับหกสิบมันเกินมันเกินหรือเปล่าใช่ครับมันเกินแต่ว่าถ้าเราคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือน้ำกับแอลกอฮอล์เท่ากันมันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตอบข้อหนึ่ง โอเค แค่ปรับอัตราส่วนอะถูกไหมไม่มีอะไรตอบข้อหนึ่งได้เลยเพราะว่าตอนนี้น้ำกับแอลกอฮอล์มันเท่ากันแล้วก็คือหกสิบต่อหกสิบก็คือถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบต่อห้าสิบนั่นแหละตอบข้อหนึ่งครับ ข้อที่สิบเก้าครับ อ่าข้อนี้น่าสนใจ การดอกจันไว้หน่อยหรือเก่งไว้ก็ได้ บอกว่านายกได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมติสมมตินะจากเดิมก่อน จากเดิมเนี่ยคือหนึ่งร้อย เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ารับเท่าไหร่ รับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกปะ แต่เงินเดือนที่ได้รับเท่ากับเงินเดือนเขาที่ได้รับปีก่อนอ่านี่น่าสนใจ แสดงว่าปีก่อนเนี่ยเขาได้รับมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกป่ะ โอเคเขาบอกว่าอยากทราบว่าเขาถูกลดเงินเดือนเท่าไหร่ ถ้าปีก่อนได้รับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเขาถูกลดเท่าไหร่ ถูกลดมาให้ปีนี้ก็คือลดยี่สิบห้าถูกป่ะ ลดยี่สิบห้าบาท ถูกไหม เทียบจากหนึ่งร้อยครับถ้าปีก่อนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นถูกลดเท่าไหร่ บัญญัติยางปกติเลยขวาหารซ้ายคูณล่าง ตัดเลขได้ตัด ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า ร้อยยี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้าตัวนี้ก็คือยี่สิบเพราะฉะนั้นถูกลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตอบข้อสามข้อนี้น่าสนใจนะ น้องลองดูดิว่าถูกลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ แต่ต้องทำให้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้เท่าเดิมเป็นไงเนี่ยแหละเป็นเป็นความมหัศจรรย์ของตัวเลขมัน ให้ทำเพิ่มขึ้นตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพิ่งกลับมาได้เท่ากับอันเดิมนั่นเองโอเคป่ะเอออันนี้แหละเขาเลยบอกว่าการลงทุนเนี่ยห้ามขาดทุนเป็นหลักโอเค อ่ะต่อไปครับข้อยี่สิบ นายขอได้รับเงินเดือนเดือนละห้าหนึ่งสองสอง เพราะถูกหักเข้าประกันสังคมอันนี้คือได้รับ ถ้าอัตราเงินเดือนของนายขอคือ ห้าพันสองร้อย อ่ะ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อย บาทถูกป่ะเงินเดือนเขาถูกหักเท่าไหร่ ถูกหักก็นี่ไง ห้าพันสองร้อย ลบห้าหนึ่งสองสอง เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยก็อารมณ์เหมือนสองร้อยลบ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองถูกป่ะก็คือเจ็ดสิบแปดบาท เขาบอกว่าค่าประกันสังคมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถูกป่ะก็คือถูกหักคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็เทียบจากหนึ่งร้อยครับ ถ้าหนึ่งร้อยบาทก็ถูกหักคิดเป็น เหมือนเดิมครับขวาหารซ้ายคูณล่าง เห็นปะเนี่ยคือการเทียบบัญญัติยางมีประโยชน์มาก ตัดสองตัวห้าสิบสองหารเจ็ดสิบแปดครับคิดยากก็มาตั้งเอา หนึ่ง ห้าสิบสอง ตัวนี้คือหกถูกปะตัวนี้คือเท่าไหร่วะสองเนาะ ใส่จุดเติมศูนย์ครับ เท่าไหร่เนี่ยดูสิน่าจะห้าเนาะ ห้าคูณสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบห้าทดหนึ่ง ยี่สิบหกพอดีเลย เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้แล้วก็คือ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง โอเค หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบข้อ สี่ครับผมเอาล่ะ จบไปเรียบร้อยครับเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอ่าร้อยละเปอร์เซ็นต์จบไปแล้วกำไรขาดทุนจบไปแล้วเนาะจบไปแล้วสาม อี พี ไม่ว่าจะเป็นบัญญัติยางร้อยละเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนเรียบร้อยแล้วปูพื้นฐานให้ทั้งหมดเดี๋ยว อี พี สี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็จะมีดอกเบี้ยทบต้นกับดอกเบี้ยไม่ทบต้นใช้สูตรอะไรเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งใครที่พื้นฐานไม่แน่น <laughs> ไม่แน่นก็ทำให้แน่น ใครที่ไม่ได้ก็ทำให้ได้ไม่มีอะไรเกินความพยายามเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับถ้าเรามัวแต่บ่นไม่มีอะไรดีขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเลิกบ่นและทำทุกอย่างให้ดีก็จะดีตามที่เราตั้งใจนั่นเองครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ